สวัสดีครับ กับผมนาย Nattawoot Ma-a-la รหัส หก หก สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง หก หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลปีที่สอง วันนี้จะมาเขียน SolidWorks คำสั่ง Move Copy Rotate Scale และก็ Stretch Entity เราก็มาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อย่างแรกผมจะเอ่อเลือกเป็น Front Plane นะครับ ต่อมาผมจะเลือกใช้คำสั่ง Line นะครับ เป็นการวาดขึ้นมาต่อไปครับ เลือก Front Plane คลิกขวา Select นะครับ ต่อมาผมจะเลือกเป็น Smart Dimension ครับ เป็นการให้ขนาด ให้ขนาดเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ห้าสิบนะครับ จากนั้นกดยืนยันคำสั่งครับ จากนั้นผมจะทำให้สีเส้นนี้ครับ มีขนาดที่เท่ากัน นั่นก็คือห้าสิบโดยการกด Ctrl ค้างไว้นะครับ ติ๊กเลือกเส้นทั้งสี่เส้นเลยนะครับ จากนั้นกด equal นะครับ เป็นการเท่ากัน โอเคครับ ต่อไปผมก็จะลบขนาด เพื่อให้มองง่ายขึ้น ต่อไปผมจะเลือกใช้คำสั่ง move นะครับ คือการเคลื่อนย้ายไปมา ตัวอย่างโดยการวาดวงกลมเดี๋ยวผมจะย้ายวงกลมเนี่ยเป็นการสาธิตให้ดู วงกลมนี้ขนาด diameter สักสามสิบโอเคจากนั้นกดยืนยันครับ ต่อมาก็มาที่คำสั่ง move ครับ แล้วก็กดแถบฟ้าครับ เลือกเป็นนี่ครับ ต่อมาผมเลือกเป็น from to นะครับ แล้วก็กดตรงที่ point นี่นะครับ นี่ครับ มันก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ เหมือนเราจะไปวางจุดนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน วางตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ วางจุดไหนก็ได้ นี่คือลักษณะของการใช้คำสั่ง move นะครับ สามารถเอาไปวางตรงไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะกลับมาวางจุดเดิม โอเค นี่ก็คือลักษณะการใช้คำสั่ง move นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของคำสั่งเอ่อ copy นะครับ ผมจะคลิกเลือกคำสั่งเอ่อ copy entity นะครับ กดตรงที่แถบฟ้าครับ แล้วก็เลือกเป็น เป็นรูปที่เราจะ copy คลิกเลือกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นผมจะกดเป็น from to นะครับ กดคลิกตรง point นะครับ เลือกจุดตรงกลาง จากนั้นเราสามารถ copy แล้วก็ไปวางบนจุดไหนก็ได้นะครับ บนรูปใบนี้ โอเค นี่นะครับ ต่อมาจะเป็นในรูป ในรูปแบบเวอร์ชันแบบแนวแกนนะครับ เป็นแนวแกน x กับ y ผมจะเลือกรูปที่จะ copy นะครับ จากนั้นกดเป็น x กับ y นะครับ จะใส่ x ประมาณ สิบ ส่วน y สัก ลบยี่สิบนะครับ รูปมันก็จะมี รูปก็จะเคลื่อนย้ายมาตรงนี้นะครับ ลองกดถูกดูนะครับ ก็จะย้ายมาตามแนวแกน ที่เรากำหนดไว้ ไปเป็นรูปนี้นะ ใส่สักลบห้าสิบ มันก็จะขึ้นเป็นวงๆเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ จากนั้นกดยืนยันคำสั่ง รูปที่เรา copy มาก็จะอยู่ในรูปของแนวแกนตามที่ค่าที่เราใส่ไว้นะครับ นี่ก็คือลักษณะของการ copy ลักษณะก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของคำสั่ง rotate entity นะครับ กดเลือกคำสั่ง ก็คือการพลิกรูปไปมา ให้อยู่ในมุมที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะกดเลือกคำสั่งมาจากนั้นกดแท็บฟ้าครับ กดเลือก center ในการหมุนนะ ผมจะเลือกเป็น จุดนี้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น สี่สิบห้า องศา หรือว่าบางทีเราจะลองใส่เป็นสาม มันก็จะขยับตามมุมที่เราต้องการครับ ที่สักองศา รูปก็จะเปลี่ยนไปครับ อยู่ที่เราติ๊กเลือกว่าจะให้มันหมุนจุดไหนนะครับ ถ้าผมอยากให้กลับเป็นเหมือนเดิมผมก็ใส่ศูนย์ไป มันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม คำสั่ง rotate ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Scale Entity นะครับ โดยผมจะกดคลิกเลือกคำสั่งนะครับ จากนั้นกดแถบสีฟ้า นั้นกดที่ผิวชิ้นงานครับ เป็นการครอบเส้นทั้งหมด จากนั้นผมจะกดเลือก point ตรงนี้ครับ กดเลือกเป็นมุมนี้ จากนั้นเราก็ใส่สเกลไปนะครับ เราต้องการสเกลที่เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า สาม เท่าก็ไป ผมจะยกตัวอย่างเป็น สอง เท่านะครับ ใส่ สอง ไป จากนั้นกด enter นะครับ สเกลก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ในกรณีที่มีที่มีการกำหนดขนาดอยู่ แนะนำให้ลบออกครับ ไม่นั้นสเกลจะใช้ไม่ได้ หรือว่าจะเป็น สาม นะครับ กด enter ไป หรือถ้าอยากให้เท่าเดิมก็ใส่เป็น หนึ่งนะครับ มันก็จะ หดเหลือเท่าเดิม อยู่ที่เราต้องการครับว่าจะให้เพิ่มขึ้น เท่าไหร่เท่าไหร่ เป็นกี่เท่ากี่เท่า นี่ก็คือลักษณะการใช้คำสั่งสเกลนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของคำสั่ง stretch นะ stretch entity นะครับ กดเลือกคำสั่งครับ เป็นคำสั่งสามารถแบบยืดหดชิ้นงานได้ อันนี้ผมจะทำเป็น from to ก่อนนะครับ ก็คือกำหนดกำหนดว่าเราจะให้จุดไหนยืด ก็จะติ๊กเลือกนะครับ จากนั้นกดคลิกของ point ตรงนี้ครับ จากนั้นเลือกเลือกส่วนที่จะยืดนะครับ เมื่อกดคลิกแล้วครับสามารถลากเมาส์ยืดขึ้นได้ครับ เราจะลากไปขึ้นหรือลงหรือไปด้านไหนก็ได้นะครับ โอเค ผมจะเลือกให้อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะยืดออกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมาลองทำด้านนี้ดูนะครับ เลือกเป็น From to ครับ นี่ครับมันก็จะยืดได้ ตามที่เราต้องการ ผมเลือกแล้วผมกด อี เอส ซี ออกจากคำสั่งครับ เป็นการยืนยันคำสั่ง ต่อมาก็คือจะเป็นในรูปแบบของแกน x y นะครับ ผมก็จะทำให้ดูด้านนี้นะครับ โดยการกดแท็บสีฟ้านะครับ เลือกด้านที่เราจะ ใส่แนวแกนนะครับ นี่จะเป็นในแนวแกน x กับ y นะครับ แกน x กับ y จะแนวแกน x ผมจะใส่สัก สิบ มิลนะครับ มันก็จะเอียงไปตามที่เราต้องการเลย ต่อมาก็เป็นในส่วนของแกน y นะครับ เราใส่มันก็จะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ชิ้นงานไปตามที่เราใส่ครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ สเตท ในพารามิเตอร์ของแกน x y นะครับ จากนั้นถ้าพอใจแล้วก็ยืนยันคำสั่ง รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ